สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ #tag tag tag EP ที่ 480 ค่ะ อย่างที่เรารู้ข่าวกันไปค่ะว่าเมื่อวานเกิดเหตุสะเทือนขวัญครั้งใหญ่ใจกลางกรุง เมื่อมีเหตุการณ์การกราดยิงเกิดขึ้นที่ห้างใหญ่อย่างสยามพารากอน ถึงแม้ว่าตำรวจจะสามารถเข้าระงับเหตุได้ภายในเวลาไม่นานค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็มีผู้เสียชีวิต วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วมีประเด็นอะไรให้เราได้ถกเถียงกันบ้างในประเด็นที่เกิดขึ้นนี้ ทั้งหมดก็ไปรับฟังได้ใน #สยามพารากอนค่ะ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมค่ะ ช่วง 4 โมง โลกโซเชียลมีเดียมีการกระจายข่าวครั้งใหญ่ของเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะคะ นั่นก็คือมีการกราดยิงในห้างสรรพสินค้าดังใจกลางเมืองอย่างสยามพารากอน ถือว่าเป็นวันมหาวิปโยควันหนึ่งเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าผู้คนหนีตายออกมาจากห้าง BTS ปิดประตู ฝนตกหนักน้ำท่วมทำให้ผู้คนไปไหนไม่ได้ต้องออกันอยู่หน้าห้าง ในช่วงเวลานั้นมีข้อมูลออกมาว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีแค่คนเดียวนะคะ แถมหลังจากนั้นไม่นานยังมีข่าวว่ามีคนถือมีดไล่แทงคนที่สามย่านแล้วก็มีข่าวว่ามาบุญครองเนี่ยไฟไหม้ด้วย ก่อนที่ตอนหลังจะมีการออกมายืนยันว่าทั้งสองข่าวไม่จริงนะคะ คือมันเกิดเหตุการณ์คนถือมีดไล่แทงคนที่สามย่านจริง แต่ว่ามันไม่ได้เกิดวันนั้น ส่วนเรื่องมาบุญครองไฟไหม้เนี่ยเป็นแค่ไอน้ำเท่านั้นนะคะ แต่อีกข่าวหนึ่งที่เป็น real story จริงๆ แล้วก็เป็นหายนะวันหนึ่งก็คือข่าวที่ Indoor Stadium หัวหมากหลังคาถล่มลงมาเนื่องจากมีฝนตกหนักก่อนพิธีเปิดวีลแชร์บาสเกตบอลเพียงแค่ 15 นาทีค่ะ ก็ถือว่ายังดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะ จากเหตุการณ์กราดยิงที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ ครั้งทำให้ผู้คนในสังคมเราได้รับบทเรียนเยอะเหมือนกันค่ะ การกระจายข่าวในรอบนี้ก็มีเรื่องดี ๆ อยู่ก็คือ ทุกคนรณรงค์กันให้ไม่แชร์สถานที่ซ่อนตัวของผู้ที่ติดอยู่ในห้างทางโซเชียลมีเดียนะคะ เพื่อการไม่ให้คนร้ายรู้ที่อยู่ของคนที่หลบซ่อนผ่านทางโซเชียลมีเดียเหมือนตอนเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชค่ะ จากนั้นไม่นานค่ะก็มีรายงานข่าวว่าตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้บริเวณชั้น 3 ของห้าง โดยผู้ก่อเหตุยอมมอบตัวค่ะ ก่อนน้องจะยอมมอบตัวเนี่ยน้องได้โทรหา 191 แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นคนก่อเหตุยิงคนที่สยามพารากอน ตอนนี้อยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ชั้น 3 ต้องการจะมอบตัว แต่เดินเข้าไปหาตำรวจไม่ได้เพราะว่ามีเงาดำๆขวางอยู่เต็มไปหมด ไม่ยอมให้ตนเดินไปไหนก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเดินเข้ามาหาตนเองได้ไหมเจ้าหน้าที่ที่คุยสาย 191 ก็บอกให้น้องวางอาวุธลงกับพื้นยกมือขึ้นเหนือท้ายทอยแล้วก็นั่งลงกับพื้นนะคะ จากนั้นตำรวจก็ทำการเข้าควบคุมตัวค่ะ ในระหว่างคุยโทรศัพท์เนี่ยน้องมีการถามถึงคุณพ่อตลอดเวลาแล้วก็ร้องไห้ถามว่าตัวเองอายุแค่ 14 ตัวเองจะติดคุกหรือเปล่า แล้วเหตุการณ์ความวุ่นวายก็จบลงค่ะ โดยสรุปผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ จากเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิต 2 คน คนแรกเป็นหญิงชาวเมียนมาซึ่งมาห้างวันนั้นเพื่อเอาเงินมาเข้าให้กับเจ้านายของตัวเองนะคะ อีกคนนึงเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาเที่ยวห้างพร้อมกับลูกแฝด2คน ตอนเกิดเหตุเนี่ยน้องพลัดหลงกับคุณแม่นะคะ แล้วก็มีคนช่วยน้องออกไป ก่อนที่จะมาทราบทีหลังว่าคุณแม่น้องเสียชีวิตนะคะ ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ 2 คนอาการปลอดภัยแต่ 1 คนอาการสาหัสค่ะนายจ้างของหญิงสาวชาวเมียนมาที่ถูกยิงเสียชีวิตยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด ถึงแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นเยาวชนก็ตาม แล้วก็จะส่งเงินให้คุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเดือนละ 10,000 บาท ทุก ๆ เดือนเหมือนที่ผู้เสียชีวิตเคยทำก่อนหน้านี้นะ หลังเกิดเหตุค่ะมีการกระจายข่าวทันทีว่าผู้ก่อเหตุเป็นเด็กชายอายุเพียง 14 ปีเท่านั้น ตอนที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มน้องมันมีคลิปวิดีโอออกมานะคะซึ่งน้องมีอาการหลอนๆน้องพูดอะไรแปลกๆเช่นพี่มันมองผมอยู่นู่นพี่เห็นไหมพี่มันอยู่นู่นในช่วงแรกของการจับกุมผบ.ตร.คนใหม่คุณต่อศักดิ์เนี่ยออกมาให้ข้อมูลว่าน้องมีประวัติการรักษาโรคทางจิตที่โรงพยาบาลราชวิถีแต่น้องไม่ได้ทานยาน้องรู้สึกว่ามีคนมาบอกว่าให้ยิงคนนู้นคนนี้เหมือนมีตัวเองอีกคนนึงแต่บางสำนักข่าวก็บอกว่าก็ไปสืบมาแล้วน้องไม่ได้มีประวัติการรักษาอาการทางจิตแต่อย่างใดซึ่งเรื่องนี้ข้อมูลก็ยังยืนยันไม่ได้นะคะต่อมาค่ะเรื่องที่น่าแปลกก็คือมีรูปบัตรประชาชนของผู้ก่อเหตุกับชื่อนามสกุลของพ่อแม่ผู้ก่อเหตุว่อนเน็ตทันทีหลังจากที่น้องโดนจับกุมตัวได้ไม่นานแต่ชาวเน็ตก็รณรงค์กันค่ะว่าเราไม่ควรให้แสงกับผู้ก่อเหตุแบบนี้อย่าทำให้คนร้ายรู้สึกว่าการทำแบบนี้แล้วเขาได้อยู่ในแสงให้เขาจืดจางหายไปจากนั้นค่ะก็เลยมีการรณรงค์ให้ลบรูปบัตรประชาชนของคนร้ายออกนะคะแต่ว่าชื่อพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยยังอยู่แล้วก็ถูกขุดอย่างรวดเร็วว่าพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุเป็นใครนะจากข้อมูลที่ถูกขุดขึ้นมาค่ะเพราะว่าผู้ก่อเหตุเป็นเด็กบ้านรวยนะพ่อเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยดังมีชื่อเสียงส่วนคุณแม่เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องการวางแผนอนาคตการศึกษาให้ลูกตั้งแต่ยังเล็กมีการให้ลูกเรียน2ภาษาตั้งแต่เด็กให้ลูกเรียนพิเศษวันละ 4-5 ชั่วโมงตั้งแต่อนุบาล 2 เพื่อให้น้องสอบเข้าโรงเรียนดีๆปัจจุบันเนี่ยน้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาตินะคะจากการสอบสวนเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่จะก่อเหตุน้องได้วิดีโอคอลไปหาเพื่อนสนิทของตัวเองบอกว่าจะยิงแล้วนะเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็นก่อนแต่ว่าน้องไม่ฟังน้องตัดสายทิ้งไปเลยผู้ก่อเหตุสะพายกระเป๋าเป้ใส่ปืนใส่กระสุนใส่แมกกาซีนลงจากรถไฟฟ้าเดินไปยังห้องน้ำชั้น M แล้วก็นำอาวุธปืนออกมาใส่หน้ากากอนามัยสวมถุงมือทิ้งกระเป๋าไว้ในห้องน้ำก่อนจะก่อเหตุค่ะจากจุดนี้เองหลายคนก็เลยมองว่าแม่งป่วยแน่เหรอถ้าป่วยแล้วเนี่ยทำไมมันถึงมีการวางแผนที่สลับซับซ้อนได้ขนาดนี้ไม่เหมือนคนป่วยที่ทำไปเพราะแบบถูกสั่งให้ทำเลยอะวันนี้ตำรวจได้ทำการบุกค้นเข้าห้องของน้องผู้ก่อเหตุพบว่ามีกระสุนปืนจำนวนมากนะคะมีคลิปน้องไปซ้อมยิงที่สนามยิงปืนบ่อยๆน้องเนี่ยเป็นคนที่มีผลการเรียนไม่ค่อยดีออกแนวเป็นเด็กกิจกรรมมากกว่าคุณแม่ของน้องเนี่ยแชทหาน้องว่าให้ปรับปรุงตัวให้อ่านหนังสือเพราะผลการเรียนตกโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์แต่น้องก็ตอบแชทกลับมาว่าผมจะไปที่นี่แล้วก็ส่งรูปสนามยิงปืนแห่งหนึ่งมาให้ค่ะตำรวจตรวจพบว่าทุกครั้งที่แม่น้องบอกว่าน้องผลการเรียนแย่ผู้ก่อเหตุมักจะส่งคลิปยิงปืนให้พ่อแม่ดูตลอดที่ผ่านมาผู้ปกครองทราบดีว่าลูกชายมีพฤติกรรมชอบยิงปืนมากและมักไปสนามยิงปืนกับเพื่อนอยู่บ่อยครั้งอาวุธปืนที่ใช้คือปืน blank gun blank gun คืออาวุธปืนที่มันใช้ยิงไม่ได้จริงอะค่ะมันเอาไว้สำหรับทำการแสดงไม่สามารถใส่กระสุนปืนได้แต่ว่าไอ้ปืนประเภทนี้มันสามารถทำการดัดแปลงเพื่อให้สามารถใส่กระสุนปืนแล้วก็ใช้แทนปืนจริงๆได้ผู้ก่อเหตุบอกว่าซื้อบีบีกันกับกระสุนจริงมาจากอินเทอร์เน็ตราคาเพียงแค่10,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะปัจจุบันเนี่ย blank gun ที่ดัดแปลงให้สามารถใช้กระสุนปืนแล้วก็ยิงคนจริงๆได้เนี่ยมีขายเกลื่อนทั่วโซเชียลมีเดียเลยนะและด้วยความที่มันไม่ใช่อาวุธจริงอ่ะมันก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องมีใบอนุญาตในการครอบครองนะคะแล้วก็ในทวิตมีการถกเถียงกันเรื่องว่า การก่อเหตุครั้งนี้เป็น femicide หรือเปล่า femicide คือการที่เพศหญิงเนี่ยถูกตกเป็นเป้าหมายของการก่ออาชญากรรมการฆาตกรรม อย่างเช่นวันนี้ฉันจะกราดยิงและฉันคิดว่าจะเลือกยิงกลุ่มผู้หญิงเพราะอ่อนแอสู้กลับได้ยากกว่า เนื่องจากเหยื่อจากเหตุการณ์นี้4ใน 5 เป็นผู้หญิงนะคะแล้วผู้ก่อเหตุก็เริ่มจากห้องน้ำหญิง เรื่องนี้มันก็เลยมีความเห็นหลากหลายค่ะ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเหตุการณ์ครั้งนี้เป็น femicide เป็นภัยกับผู้หญิงมากๆเลยลัทธินี้มีอยู่จริง แต่บางคนก็บอกว่าชาวทวิตคิดมากไปเองหรือเปล่า มันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญเฉยๆก็ได้ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งตัวไปยังศาลเยาวชนพร้อมแจ้ง 5 ข้อหาหนักนะคะ แล้วน้องจะต้องได้รับโทษอะไรไหม ตามกฎหมายเขียนไว้ว่าถ้าเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีเนี่ยจะมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ สิ่งที่ศาลจะทำคือเรียกน้องมาตักเตือนแล้วปล่อยน้องกลับบ้าน หรือว่าถ้ามันแรงหน่อยก็คือเรียกพ่อแม่น้องมาด้วยแล้วก็ปล่อยน้องกลับบ้านทำได้แค่นั้นแหละ มันอาจจะมีเคสของการส่งเด็กเข้าสถานพินิจหรือสถานแนะนำทางจิต แต่ว่าพอน้องอายุครบ 18 อ่ะก็ต้องปล่อยน้องออกมาอยู่ดีค่ะ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่ถกเถียงในโซเชียลมีเดียมากๆว่าเด็ก 14 1 คนถูกจับเพราะอยู่ในเหตุการณ์พ่นกำแพงวังต่อต้าน 112 แต่ถูกส่งเข้าสถานพินิจทันที ในขณะที่เด็ก 14 อีกคนยิงคนเสียชีวิตไป 2 คน แต่ว่าวันนั้นเนี่ยน้องก็ได้กลับบ้านแถมไม่มีท่าทีว่าจะต้องได้รับโทษอะไรอีกด้วย กฎหมายประเทศนี้มันเป็นแบบไหนหรอ หลายคนก็เลยรอติดตามประเด็นนี้อยู่ค่ะว่าตกลงแล้วเยาวชนที่ไปม็อบกับเยาวชนที่ยิงคนตายเนี่ยใครจะติดคุกนานกว่ากันนะอีกเรื่องนึงที่ถูกตำหนิในโซเชียลมีเดียก็คือการที่ตำรวจปล่อยให้นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยไปคุยกับคนร้ายซึ่งเป็นเยาวชนด้วยเหตุผล 2 ประการค่ะ อย่างแรกคือคนที่ควรจะคุยกับเยาวชนซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุก่อนน่ะมันควรจะเป็นจิตแพทย์นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในสายวิชาชีพนี้มันไม่ควรจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแน่ๆ อย่างที่2คือชาดาไทเศษคือคนที่เคยประกาศตัวว่าอยากให้การยิงคนหมิ่นสถาบันเป็นเรื่องไม่ผิด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะนั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดยังไงก็ไม่ควรจะให้คนแบบนี้ไปคุยกับเยาวชนอยู่ดี สุดท้ายเรื่องนี้บอกอะไรเราได้บ้าง 2 อย่างค่ะ เรื่องแรกคือพรบปืน แม้ว่าอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุจะเป็นปืนดัดแปลงแต่ประเทศไทยมีอัตราผู้เสียชีวิตจากอาชญากรรมใช้ปืนสูงที่สุดเป็นอันดับ 3 ของทวีปเอเชีย บ่งบอกว่าเรื่องนี้เราควรจะมีการศึกษาแล้วก็ทบทวนเรื่องกฎหมายการควบคุมปืนใหม่ ถ้าใครเคยดูซีรีส์เกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นเราจะเห็นว่าเวลาเขาสู้กันเขาใช้ปืนน้อยมากโดยเฉพาะในญี่ปุ่นเพราะว่ากฎหมายการครอบครองปืนของเขาโทษมันแรงมากค่ะ แบบว่าแค่ตำรวจพบว่าคนคนนี้มีปืนอยู่ในครอบครองอ่ะโทษมันก็แรงมากๆแล้ว แรงจนแบบยากุซ่ารู้สึกว่าไม่คุ้มที่จะพกปืนอ่ะรวมถึงปืนไทยประดิษฐ์ก็มีโทษเช่นกันค่ะ อย่างที่2คือ SMS Alarm เหตุการณ์เมื่อวานเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เหตุการณ์ครั้งมนูนทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นก็ตาม ไม่ว่าครั้งไหนๆประชาชนไม่เคยได้รับข่าวสารไม่เคยได้รับการแจ้งเตือนผ่านทางหน่วยงานรัฐบาลเลย สิ่งที่ประชาชนรู้ก็คือจะรู้จากโซเชียลมีเดียกันเอง ประชาชนเตือนกันเอง ความจริงเนี่ยเรื่อง SMS Alarm เพิ่งจะถูกอภิปรายไปโดยสส.ภัทรพงศ์จากก้าวไกลเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาเองนะคะ คือคนไทยเนี่ยได้รับ SMS จากเว็บพนันออนไลน์กันทุกเมื่อเชื่อวันเลยแต่ประเทศเราไม่สามารถมี SMS Emergency Alarm ได้ เพราะอะไรวะ จริงๆเนี่ยมันมีระบบที่ชื่อว่า Cell Broadcast อยู่นะคะ มันเป็นระบบการส่งข้อความหามือถือหลายๆเครื่องในเวลาเดียวกัน โดยสามารถเลือกตำแหน่งเฉพาะที่เราจะส่งข้อความได้บางพื้นที่ โดยอิงจากเสาสัญญาณโทรศัพท์ค่ะรองเลขาธิการกสทช.เคยบอกว่าระบบเนี้ยทำได้นะแต่ติดอยู่2ข้อ ข้อ1ขาดงบประมาณ ข้อ2ทางกสทช.บอกว่าผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือบางรายไม่สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์เพื่อรองรับระบบนี้ได้ แต่จริงๆกสทช.มีข้อกำหนดให้ผู้ประกอบกิจการโทรทัศน์ต้องแจ้งเตือนภัยภัยพิบัติให้กับประชาชน แล้วทำไมกสทช.ถึงเอาหลักเกณฑ์เนี้ยมาใช้กับผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือไม่ได้ล่ะ นอกจากนี้ค่ะหลังเกิดเหตุห้างก็ไม่ได้มีประกาศเตือนภัยเป็นภาษาอังกฤษด้วยทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องวิ่งตามที่แบบเหมือนทุกคนวิ่งนะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงประเด็นสนทนาที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะแล้วทุกคนคิดยังไงกับประเด็นนี้บ้างเหตุการณ์กราดยิงเกิดขึ้นแทบจะในทุกปีเราถอดบทเรียนจนไม่เหลืออะไรจะถอดแล้วแล้วทำไมมันยังคงเกิดขึ้นซ้ำๆอีกใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้นะและเหมือนเดิมค่ะใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเนมไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสุดท้ายก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย